ทนายแชมป์ช่วยบอกด้วยว่าวันนี้จะเผาหนังสือของใคร
ครับวันนี้ผมจะมาเผาหนังสือของตุลาการศาลศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็คือ ท่านทวีเกียรตินะครับกมินากนิษฐ์ครับ
อ่าฮะ ทำไมถึงต้องเผาหนังสือของเขาครับ
ก็ ด้วยคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้ครับ ที่ตัดสินว่า ในกรณีของ อ่า ร้อยเอก
อ่าฮะ
ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ
อ่าฮะ
ที่ ศาล ประเทศ ออสเตรเลียครับมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
อ่าฮะ
ว่าว่ากระทำความผิด
ฮะ
ฐานค้าเฮโรอีน
อ่าฮะ
แล้วถูกพิพากษาจำคุกแล้ว แต่ศาลรัฐธรรมนูญไทย ไม่ยอมรับคำพิพากษาของศาลนะครับ ซึ่งผมเป็นลูกศิษย์ครับก็ถือว่า ถือว่า ท่านตุลาการท่านนี้เคยเป็นอาจารย์สอนกฎหมายกฎหมายอาญา
ครับ
ผมจึงไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวนะครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้จะเอาหนังสือมาเผากี่เล่มครับ
มีทั้งหมดสี่เล่มนะครับเป็นผลงาน
อือฮึ
นี่ครับ
อ่าฮะ
ของ ของอาจารย์ทวีเกียรตินะครับ
อ่า
ซึ่งท่านท่านที่สอนผมครับนี่ดูนี่คือหนังสือที่ผมใช้เรียนใช้สอนนะครับ
อ่าฮะ
นี่ใช้สอนมาตราต่างๆครับก็มีลายเซ็นท่านด้วยนะครับ
ครับ
นี่เป็นลายเซ็นซึ่งจริงๆผม มีความรักพันกับหนังสือเล่มนี้มากเพราะว่าทำให้ผมได้เกรดเอนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันจะเป็น
ครับ
มันจะ ผมหมดศรัทธากับศาลกับคำวินิจฉัย ของศาลดังกล่าวนะครับนี่คือสิ่งที่ ผมเชื่อว่า มันจะเป็นเชื้อไฟอย่างดี
ครับ
ที่มีลายเซ็นของอาจารย์จาทวีเกียรติซึ่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
ที่วินิจฉัยเมื่อวานนี้ครับผม
ครับโอเค
ครับมีทั้งหมดสี่เล่มนะครับ มีประมวลกฎหมายอาญาฉบับอ้างอิง
อ่า
หลักกฎหมาย อาญาความผิด มีคำอธิบายกฎหมายอาญาภาคความผิดและหัวโทษแล้วก็
อ่า
คำอธิบายกฎหมายอาญาภาคทั่วไปนะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมจะเผาวันนี้ครับสี่เล่มครับผม
ครับทีนี้เราจะคุยกับคุณวิทยากรโสวัตซึ่งเป็นนักเขียนหนุ่มเป็นเจ้าของร้านหนังสือฟิลาเดลเฟียวันนี้เขาประกาศว่าจะโกนผม นะครับ อ่าอยากถามว่าทำไมถึงตัดสินใจจะโกนผม
ผมเป็น The Kop ครับ
เป็น The Kop
ครับ You will never walk alone
ทำ ฮะฮะ
กำลังจะบอกว่าเพื่อนเราที่อยู่ในคุก แล้วก็ ที่ต่อสู้กันตอนนี้
ฮะ
ไม่มีใครเดินเดียวดาย
ครับ
เป็นสำนึกอ่ะ
ครับ
สำนึกว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในฐานะนักเขียนนะ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือ ผมเป็นมนุษย์ คุณก็เป็นมนุษย์ทุกคนก็เป็นมนุษย์
อ่าฮะ
มีความรู้สึกมีจิตหัวใจ
ครับ
แค่นี้จริงๆครับ
ครับ โอเควันนี้จะโกนผมไว้อาลัยกับความยุติธรรมแล้วก็เป็นเพื่อนกับนักโทษการเมืองนะครับ อ่ะพร้อมหรือยังครับ ทีมงาน
มามาอาจารย์มาต่อ
มามามา โอเคเริ่มเริ่มเริ่มจากเผาหนังสือก่อนก็ได้ ขขยับมาใกล้ๆกันหน่อยโอเคนั่นแหละ โอเค มามาไม่ใช่ปูไปโกดนะ อืม ปูชนียะ อืม <laughs> อืม อืม โอเค โอเค อืม อืม ตอนนี้เรากำลัง ไม่รู้ว่าเผาหนังสือหน้าโกนผมหรือว่าโกนผมหน้าเผาหนังสือนะครับแต่ว่าเราทำสองกิจกรรมพร้อมกันที่หน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีตอนนี้นะครับ ใครดังใครดัง <laughs> ใครใครเป็นคนดัง ทนายแชมป์เป็นคนดังเองเผาเองนะครับ <laughs> มันสิไงมันสิอูดใส่กันเนี่ยนั่น เจี๊ยบถอยขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือตำราของรองศาสตราจารย์ดรทวีเกียรติมีนะกนิษฐนะครับเป็น หนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง ตีความ ทางการเมืองหลายๆครั้งนะครับเราก็ทราบว่าการตีความของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละครั้ง ไม่เป็นคุณกับฝ่ายที่เรียกร้องประชาธิปไตยแต่สนับสนุนฝ่ายที่ต่อต้านประชาธิปไตยอย่างกรณีของคุณธรรมนัสเมื่อวานนี้เราก็เห็นชัดนะครับว่าจะมีการล้อเลียนว่านี่มันไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญแต่คือศาลรัฐธรรมนัสนะครับ ส่วนเบื้องหลังที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือ
นะครับจะเป็นมาตราที่ผมจด
คนที่กำลังตัดผม
จะได้เกรดเอนะครับเดี๋ยว
คนที่คนที่เป็นช่างกระบกตอนนี้คืออาจารย์สรพจน์เสวนคุณากรซึ่งเขาก็ปลงผมตัวเองเมื่อวานนี้เพื่อ ร่วมให้กำลังใจกับนักโทษการเมืองแล้วก็เพื่อประท้วงความอยุติธรรม ส่วนชายหนุ่มที่กำลังถูก ตัดผมอยู่ตอนนี้ก็คือคุณเจี๊ยบวิทยากรโสวัฒน์เจ้าของร้านหนังสือฟิลาเดลเฟียเป็นนักเขียน หัวก้าวหน้าคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เราจะเราจะถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะครับ
อะไรนะ
จากถามเหตุผลย้อนไป
แม่ถูก เปิดโมง หาที่คุยไม่ได้ เพราะว่าเป็นโควิด มีอาการแกเป็นแบคทีเรียทันที เลยได้คุย เมื่อวาน
คุณวิทยากรบอกว่า
เหตุผลคือว่า
เขาตั้งใจจะโกนผมพร้อมกับ คุณแม่ของเพนกวินนะครับ
ผมไปเจอแม่เป็น ตอนที่ผมไปเดินทะลุฟ้าคืนแรกที่ไปแม่ก็มาต้อนรับแล้วก็พูด
เขาบอกว่าเขาไปเดินทะลุฟ้า พร้อมกับแม่เพนกวินแล้วได้ได้คุยกัน
ไป แล้วก็แม่ของเขาเลย
นะครับ
ในขณะเดียวกันลูกสาวผมก็ไปแล้วก็ที่เป็นแม่ ไม่อ่านด้วยมันก็ได้ให้เขาได้ ในวัดผมก็เห็นเขามาต่อสู้ของเขา ถ้าเราได้อ่านเรื่องแม่ทำไมกับเขาจับ เพื่อนแม่ของเรามาในงานวิจัย ว่าแม่ของเราก็ เยอะกว่าแม่ของ
เข้าไหม
เขาเข้าใจในฐานะ การแม่ ที่โดนจับ แต่เราภาษาบ้านเฮาคันบ่บ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วใจ
อืม
บ่บ่คักมันบ่แก่ใจนะครับ นี่เป็นเองแหน่จักหน่อยจังซี่นะ
อ่า
เรื่องเรื่องการโกนหัวตัดผมสั้นไปบัตรอา ง่ายที่สุดแล้วผมว่า แต่ว่าถ้ามันจะมีผล อย่างน้อยสุดการให้กำลังใจคนที่เขาต่อสู้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของจะเป็นคนที่อยู่ สองคน หรือพวกเพื่อนๆที่เขาต่อสู้นะครับผมว่ามันก็
อืม
มันมันรู้สึก ดีงาม มีอะไรอีกไหมครับ ถามได้ครับ
มีบทกวีจะพูด จะอ่านสักหน่อยไหมครับคุณวิทยากรแล้วตอนนี้คุณนึกถึงบทกวีบทไหน
ไม่นึกเลยครับตอนนี้ผมรู้สึกเจ็บหัวผมนี่
<laughs> มันเจ็บนิดหนึ่งเพราะว่ากรรไกรเป็นกรรไกรตัดกระดาษ
มีน้ำตาไหลเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราเสียดายนะครับเพราะว่าไฟมันฟันเข้าตา
<laughs> ไม่ได้ซาบซึ้งอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ได้ซาบซึ้งอะไรเลย
วิชากฎหมายที่เรียนมาจนได้เป็นทนายความจนมีตั๋วทนายแล้วเอาตำรามาเผาอย่างเงี้ยไม่เสียดายหนังสือบ้างเหรอ
ผม ผมเสียดายความรู้สึกที่เคารพศรัทธาท่านอาจารย์มากกว่าครับท่านเป็นอาจารย์ที่สอนดีมากให้ความรู้เกี่ยวกับ
อ่า อ่า
ประมวลกฎหมายอาญาซึ่งหลักกฎหมายอาญาเนี่ยแก แกเป๊ะมากครับทั้ง
อ่า
ทั้งตรีโทแล้วก็เอกนะครับแก
อ่า
แกเป็นคนที่เข้าใจลึกซึ้งและเป็นปรมาจารย์กฎหมายอาญาเลยครับแต่การตีความเช่นนี้
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะค้าเฮโรอีนที่ต่างประเทศหรือคุณจะค้าค้าเฮโรอีนที่ประเทศไทยต่างก็มีความผิดเหมือนกัน
ค่ะ
การตีความว่าการที่เรา มีอำนาจอธิปไตยเราไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้อาณาของต่างประเทศนั้นเป็นการวินิจฉัยที่ขัดต่อหลักกฎหมายขัดต่อเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่คนจะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น
อ่า
ต่อให้คุณ จะถูกพิพากษาจำคุก ต่างประเทศหรือในประเทศก็มีความผิดเหมือนกัน
อ่า
อย่าคิดว่าการค้าขนาดว่าการค้าเฮโรอีนต่างประเทศก็มีความผิดกฎหมายไทยก็บัญญัติอยู่แล้วว่าการค้าเฮโรอีนเป็นความผิด
อืม ครับ
ถ้าคุณนำเข้าในประเทศไทยโทษมีสถานเดียวคือประหารชีวิต
อ่า
และคุณธรรมนัสเนี่ยคุณไม่ทำงานที่ฟาร์มอย่างที่คุณไฟอภิปรายนะครับคุณถูก ถูกโทษทางออสเตรเลียนะครับ
เออ ขณะนี้การปลงผมคุณวิทยากรก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับโดยอาจารย์ของเขาคืออาจารย์สรพจน์เสวนคุณากร
พี่แชมป์ครับอยากถามพี่นิดหน่อย
ครับ
อ่าพี่เสียดายในสิ่งนี้ไหมที่แบบที่อุตส่าห์อ่านมาเรียนมาแล้วมาเจอเหตุการณ์คุณธรรมนัสแบบนี้
ครับ ก็รู้สึก จริงๆผมไม่รู้สึกเสียดายเลยครับเพราะว่า สิ่งนี้ผมเชื่อว่ามันเป็น เป็นที่ระลึก ของคนที่ คนที่เคยสอนมาแล้วสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในตัวตนผมอยู่แล้ว
อืม
หนังสือมันจะมีคุณค่าต่อเมื่อคนเขียนนั้นมีคุณค่าเหมือนกัน
อืม
ถ้าคนเขียนไม่มีคุณค่าต่อให้เขียนหนังสือเล่มไหนก็ไม่มีคุณค่าเช่นกัน
อืม หมดศรัทธา
แล้วผมจะไม่โดน กฎหมายเผานู่นนี่
<laughs> ไม่หรอกเรามีเตาของตัวเอง เราเป็นคนดัง ตัดสินใจนานไหมครับเจี๊ยบว่าจะตัดผมโกนผม
โอ้ผมตัดสินใจแต่วันแรกแล้ว
วันวันแรกที่
ตั้งเห็นแม่เป็นขึ้นแล้ว
อืม
แต่มันหามงคลมาได้
หาหมองโกนผมมาได้
ครับ แต่ระหว่างที่ผมคิดเนี่ยอาจารย์สมมติโทรหาผมนะคิดเป็นโกนหัวเขาในพวกนี้ไปผมก็จะไปร้านแล้ว
ร้าน เอออืม อ่า
แต่ว่าร้านเขาไม่ตัดเมียก็ไม่อยากให้ตัดที่ร้านเขากลัวติดโควิด
อืม
เอ่อการ ตรงนี้วิจารณ์ศาลไม่ได้เนาะ
ครับผม
เอ่อถ้างั้นฝากอะไรถึงศาลได้ไหม
ฝากถึงศาลนะครับ
ฝากความรู้สึกหรือว่าฝากอะไรบางอย่างถึงศาล
ต้องโกนลงโอ
ก็ขอให้ท่าน
เค
ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ตามหลักกฎหมายไม่ว่ากฎหมายประเทศใดก็ตาม
เอออย่างนั้นแหละ
เพราะว่า ศาลเองก็เป็นต่างประเทศ
คือคือถ้าเราไถย้อนเนี่ยมันจะเจ็บ
คุณก็ยอมรับกฎหมายยอมรับกฎหมายของต่างประเทศคุณจะปฏิเสธต่างประเทศไม่ได้ และหรือ จะมีเชื้อในการปกครองรู้ และหนังสือก็เป็น สิ่งที่นำเชื้อไฟสู่เส้น แบบ
อืมอืม
ผมอยากให้ท่าน ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเท่านี้ครับไม่เราไม่สามารถวิจารณ์ท่านได้กฎหมายเขาบังคับ เราเขา ให้ท่าน ทำงานตรงอย่างตรงไปตรงมา
โอเล่ไปใส่แล้วผู้โกนเป็น ไปซอยแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็น
<laughs>
แค่น้องไข่
ไถขึ้นมันจะเจ็บ นี่คือการประท้วงเชิงสัญลักษณ์แบบสันติวิธีของ ทนายแชมป์นะครับ ด้วยการนำตำราของรองศาสตราจารย์ดรทวีเกียรติมีนะกนิษฐ ซึ่งเป็น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้ให้คำวินิจฉัยเกี่ยวกับคุณสมบัติของคุณธรรมนัส เมื่อวานนี้นะครับเขาในฐานะลูกศิษย์ซึ่งมีตำราของ อรองศาสตราจารย์ทวีเกียรติเนี่ย สี่เล่มพร้อมมีลายเซ็นทุกเล่มนะครับเขานำมาเผา นะครับนำเตามาจากบ้านนำหนังสือมาจากบ้านแล้วก็นำไฟมาเองนะครับ แล้วมาเผาด้วยตัวเองนะครับ ส่วนอีกฟากหนึ่งคุณวิทยากรโสวัฒน์นักเขียนหนุ่มเจ้าของร้านหนังสือฟิลาเดลเฟียนะครับ ก็ กำลัง ถูกโกนผมนะครับโดยอาจารย์ของเขาอาจารย์สรพจน์เสวนคุณากรนะครับเพื่อ ให้กำลังใจและเพื่อร่วมชะตากรรม กับนักโทษการเมืองกับแม่ของนักโทษการเมืองเขาเป็น The Cop นะครับเขามีปรัชญาประจำใจว่า you will never walk alone นะครับ นักโทษการเมืองจะต้องไม่ โดดเดี่ยวนะครับเขาพร้อมที่จะยืนเคียงข้างผู้ที่ถูกกระทำนะครับ
แชมป์ทีมไหนพี่ ของพี่ทีมไหนเชียร์ทีมไหน
เขาเชียร์แมนยู <laughs> ทนายแชมป์เชียร์แมนยูส่วนเจี๊ยบและอาจารย์สรพจน์เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ แสงสวยมากเลยตอนนี้
นั่งเผา
<laughs> จริงๆแล้วเมื่อวานนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่แถลงเนี่ยทุกคนไม่ยอมใส่หน้ากาก <laughs> กฎหมายเกี่ยวกับโรคติดต่อว่ายังไงบ้าง
ก็เห็นนายกรัฐมนตรีถูกปรับ
หกพัน
หกพัน ซึ่งถูกปรับคนเดียวในประเทศไทยดูครับ
เออ
มันแค่ไหนอะตอนนี้
เออ
ไฟเซอร์ไปแล้วก็ได้นะ
<laughs>
สองช็อต
น่าจะฉีดไปแล้วล่ะ
ก็เลยบ่ใส่หน้ากาก
อืม
ลืมตัวให้
อืม
คือแต่ว่าเจ้าของฉีดแล้วลืมตัวว่า บ่อยากเปิดเผยอะนะ
มันหนาโพดบ่
หาหมดครับ
อืม
เอาว่าติดสีเทาข้างล่างครับเทา
เป็นตีขี้เถ้าคูขี้เถ้าออกน้ำ
ต้องเคลียร์บ่
เคลียร์ขี้เถ้าน้ำ เอาเอากระดาษนั่นแหละแค่เคลียร์เอาเออ
ใส่อะไรล่ะถ้ากระดาษมันจะมันจะอะไร
สีก มีคนซอยสีกหนังสือซอยอ่ะ
เล่มไหน
ทุกเล่มเลย
ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อถ้าไฟ
<laughs> ผู้มีประสบการณ์การเผา
เป็นย่ำหนาวสีแห้งเลย
โอ้เราเคยจัดคอนเสิร์ตเผาหนังสือของศิลปินแห่งชาติและก็นักเขียนซีไรต์หลายคนนะครับ เราร้องเพลงเพลงอะไรนะหนุ่มพเนจร พร้อมกับเผาหนังสือของสุรชัยสมไม่ใช่สุรชัยสมบัติเจริญสุรชัยจันทิมาธรไปแล้วนะครับ หนังสือของสุนทรีเวชานนท์หนังสือของนักเขียนซีไรต์หลายคนซึ่งเป็นนักเขียนฝ่ายที่ต่อต้านประชาธิปไตยก็เคยถูกเผามาแล้วนะครับวันนี้เราเผาหนังสือ ของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเรา เป็นที่สงสัยเป็นที่เคลือบแคลงของของผู้คนนะครับว่านี่มันคือความยุติธรรม จริงๆหรือนะครับ มันเป็นความยุติธรรมเสมอหน้าหรือว่าความยุติธรรมของใครกันแน่นะครับ
อิหยังสองตัว
โอเล่ไปลุยบัดนี้ เจ้าเป็นเซียนแล้ว เดี๋ยวอาจารย์สรพจน์ตัดหนังหัวเจี๊ยบยาก <laughs>
กระเป๋าไปกับข้างไหนกระเป๋า
บ่โอเล่ล่ะ
เป็นแบตเตอรี่นะไว้กันไว้เล่นไว้ห่างครับมันได้บ่ค่อยนั่น
รปภไถเป็นบ่
เพื่อนเนี่ย
<laughs>
เห็นรู้จักเห็นเขาใส่
อืม ลองเล่าประสบการณ์ที่ที่ทนายแชมป์ได้เรียนกับอาจารย์ทวีเกียรติให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ แกแกได้ไปสอน คือคืออาจารย์แกเป็นอาจารย์พิเศษนะครับ
ครับ
ก็ทางมหาลัยก็จ้างแกมาสอน
ครับ
มหาลัยขอนแก่นนะครับก็
ครับ
แกเป็นคนอธิบายดีมากคือผมเคยโม้กับอาจารย์บอกว่าอาจารย์ถ้าผม ได้ได้ร้อยเต็มของอาจารย์อาจารย์จะให้หนังสือผมไหม
อ่า
ซึ่งตอนนั้นผมทำไม่ได้ผมได้ประมาณเก้าสิบ
อ่า
มันไม่ ผมก็เลยไม่ได้หนังสือผมก็คือทุกคนที่เรียนกับอาจารย์จะชอบมากแกเป็นคนอธิบายกฎหมาย
ครับ
เป็นเหมือนว่า เป็นปรมาจารย์กฎหมายอาญาเลยนะครับ
ครับ
ผมว่าของประเทศแกเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
แต่ว่า แต่ว่าคำวินิจฉัยล่าสุด เพราะว่าเดิมเนี่ยแกแกมีคำวินิจฉัยหนึ่งที่ ที่ต่างจากเพื่อน
ฮะ
อ่า อ่าผมจำเคสไม่ได้แต่ว่าเคสนี้ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ ก็คือทุกคนมีความเห็น
อ่า เป็นทางเดียวกัน
คำวินิจฉัยเป็นทางเดียวกันทั้งหมดเลย
อืม
คุณไม่ต้องดูคำวินิจฉัยส่วนตนเลยว่าแต่ละคนมีความเห็นอย่างไร
อืม
เมื่อ เมื่อเอกฉันท์คือทุกคนเห็นสอดคล้องต้องกันทั้งหมด
อ่า
ว่าคุณธรรมนัสถือเป็นพ่อค้าแป้งของเรา ไม่พ้นจากตำแหน่งสสไม่พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี แล้วความน่าเชื่อถือของศาลต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่า ประชาชน คงให้ความนับถือศาลรัฐธรรมนูญน้อยลง
ครับ
และตอนนี้ มันมีแคมเปญครับแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพื่อ รู้ที่มาของศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า
ว่าเราควรจะแก้ไขที่มาอย่างไรเพราะว่าจากเดิมเนี่ย
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญ ตอนนี้ ถูกแต่งตั้งสรรหาโดยคสช
ครับ
มันเป็นฝ่าย เนี่ยครับ
ครับ
หนึ่งการรื้อการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นปัจจัยสำคัญ
อ่า
ในการที่ท่านจะดำรงความยุติธรรมให้กับประชาชน
ครับ
ดำรงความยุติธรรมต่อหลักกฎหมาย
ครับ
เชื่อว่า เรา เราในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยมีสิทธิ์ที่จะแก้ไขที่มาของศาลรัฐธรรมนูญนี้ได้
ครับ วิธีการก็คือเราต้องทำยังไง
ตอนนี้มีแคมเปญนะครับคนละชื่อหรือระบอบประยุทธ์นะครับ
ครับ
ร่วมลงชื่อ กับกลุ่มนี้นะครับที่กำลังทำแคมเปญนะครับ
อืม อืม
กลุ่มดีโซลูชั่นครับ
ครับ
ขอแค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียวคุณเราจะยกเลิกสว
อ่า
ทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสภาเดียว
ครับ
เราจะยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเราจะไม่อยู่กับประยุทธ์อีกแล้ว
อ่า
ยี่สิบ ปี
ครับ
ที่ การทำนโยบายของ ของท้องถิ่นหรือต่างๆต้องสอดคล้องกับ กับยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีถ้าไม่สอดคล้องคุณมีความผิดได้
อ่า
คือมันเป็นการปิดกั้น ในการพัฒนาของท้องถิ่น ทุกอย่าง
อ่า
แล้วก็แก้ไขที่มาของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ว่าควรมีที่มาอย่างไร
ครับ
เนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็การทำรัฐประหารต้องมีความผิดเพื่อหยุดรัฐประหารต่อไปในประเทศไทย
ครับ
ต้องแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ และระบุให้ชัดเลยว่า ใครทำรัฐธรรมนูญ ใครทำรัฐประหารต่อไปก็คือมีความ อย่ามายก อ่าเรียกอะไรเขียนนิรโทษกรรมให้ตัวเอง
อ่าฮะ
อย่างนี้ประเทศไทยก็ไม่สิ้นสุดการทำ
รัฐประหาร
รัฐประหารสักที
ครับ
นี่คือประชาชนชาวไทยสามารถที่จะร่วมกันแก้ไข อำนาจเผด็จการพวกนี้ได้
ครับ
ขอเพียงแค่คนละชื่อ
ครับ
นำสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ ร่วมกันแก้ไขยื่นสภา
อืม
ได้นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าต่อให้คิดว่าเออยังไง ยื่นไปสวก็ไม่ผ่านสักที
อ่า
ยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้วก็ ลองลองดูแหละครับ
อ่า
ว่าใครคือปัญหาของประเทศไทยกันแน่
ครับ
ไม่เลยมาให้
รอเลยแล้วรอแล้วรอแล้ว คิดฮอดช่องวันช่องไหมเจียบ ตอนแหกคุกไม่ไหมช่องวันช่อง ที่เหลือไปเผาเผามือไม่ก็ได้เผาหนึ่งเดียวพอ เผาเชิง เราเผาเชิงสัญลักษณ์ก็ มีอะไรจะแถลงถึงแม่แม่ของนักโทษการเมืองแม่ของเพนกวินแม่ของทุกคนที่เป็นนักโทษการเมือง
แม่ของไม้วันตอนที่ไปเดินเนี่ยเจอแม่ไม้แม่เพนกวินแม่ไผ่นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจนะ ไปด้วยกัน
อืม
สู้ด้วยกัน
ครับ
จนกว่าเรา จะบรรลุเป้าหมายครั้งแรกที่เอาทุกคนออกมาจาก ห้องขังนะครับแล้วก็สู้ต่อไปจนเราจะได้
ครับ
เรียกร้องสามข้อเรียกร้องของพวกเรา
ครับ
ให้สิ้นสุดนะ
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่ปีสองปีหรือวันสองวัน แต่เราก็จะไม่ยอมหยุดที่จะเดินไปสู่จุดหมายร่วมกัน
ครับ
ผมมั่นใจในลูกของแม่ทุกคนว่า เขาเป็นคนจริง
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ผมทำเนี่ยกระจอกมากนะเกี่ยวกับพวกเขานะผมมั่นใจว่าเขาเป็นคนจริงมาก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 
ครับ อืม
และเขาจะไปสู่เป้าหมายได้
ครับ
ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจ
ครับ สำหรับวันนี้เราก็คงจะสิ้นสุดการไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์ผมจะหมดแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทนายแชมป์ที่เอาหนังสือมาเผานะครับ ขอบคุณเจี๊ยบ วิทยากรโสวัตที่ แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ และเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆของนักโทษการเมืองแล้วก็เป็นแนวร่วมกับประชาชนที่ต่อสู้เพื่อการปลดปล่อยตัวเองจากความเป็นทาสขอบคุณอาจารย์สรพจน์เสวนาคุณากรซึ่งวันนี้รับบทเป็นช่างกัลบก ให้กับลูกศิษย์ของเขา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสดจากหน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเราสิ้นสุดกันเพียงเท่านี้วันหน้าเจอกันใหม่อ่ะไม่ไงไม่ยังเสียวบอ
เปลี่ยนเปลี่ยนทานแล้วเหมือนมันดีขึ้นไหม
โอเค
หมด
ปากดีขึ้น
หมดความสิเว้าจ้ะ
ยสตนไหม
อยู่ไสตอนนี้
แสดงว่าทานออน
ตอนนี้ล่ะ
อืม
ใช้มาแล้ว